การบันทึกเวลาเช็คอินเช็คเอาท์นะครับ ให้มาที่ข้อมูลการทำงาน เช็คอินเวลาทำงานนะครับ เลือกสถานะ ระบุหมายเหตุ อาจจะเป็น work from home หรือว่าทำงานนอกสถานที่นะครับ หลังจากนั้นก็รอให้มันขึ้นพิกัดแล้วก็กดตกลง พอกดตกลงแล้ว มันจะขึ้นให้เราถ่ายภาพ เราก็ถ่ายภาพสถานที่ที่เราไปทำงานนะครับ หลังจากนั้นก็รอให้มันโหลดสักครู่นะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาสักประมาณ 20 ถึง 30 วินาทีนะครับ ระบบไม่ได้ค้างนะครับ ตอนนี้มันก็จะยังประมวลผลตรง location รูปภาพกำลังประมวลผลอยู่นะครับ และพอเสร็จแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาบันทึกเรียบร้อย เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการบันทึกเวลาเข้าออกงาน หรือเช็คอินเช็คเอาท์ครับ